อ้าวคุณผู้ชมครับวันนี้มีหนึ่งดราม่าครับกรณีของคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกกระทรวงกลาโหมคือสืบเนื่องจากปรากฏภาพเป็นภาพช่วงหนึ่งที่คุณจิรายุยกมือไหว้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีในงานเลี้ยงรับรองวันกองทัพบกปี 67 เมื่อ 19 มกราคมที่ผ่านมาภาพนี้ครับ สั้นๆตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับคือคุณจิรายุเข้าไปทักทายพลเอกประยุทธ์ยกมือไหว้ทำความเคารพในลักษณะแบบนี้ ปรากฏว่ามันกลายเป็นดราม่าออกมาคุณผู้ชมคงพอจะเดาได้ว่าอะไร คุณจิรายุสวนเลยครับ ขอเรียน พ่อแม่สั่งสอนมาเจอผู้ใหญ่อาวุโสก็ต้องยกมือไหว้ไม่จำเป็นต้องเป็นพลเอกประยุทธ์เป็นผู้ใหญ่ท่านไหนตนก็ไหว้เจอใครก่อนแม้จะอ่อนกว่าก็ไหว้สวัสดีเพราะตนเป็นคนมือไม้อ่อนตั้งแต่เด็กแล้ว ที่สำคัญตอนพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคสช.ไม่เคยเจอก็เลยไม่เคยไหว้ไง พอมาเป็นนายกเจอในรัฐสภาเจอกี่ครั้งด้วยมารยาทก็ต้องยกมือไหว้ แถมวันกองทัพบก คือเจอทั้งพลเอกชวลิตเจอทั้งท่านนายกเจอทั้งท่านอนุทินเจอผู้ใหญ่ฝ่ายรัฐบาลยกมือไหว้ทุกคนตามปกติ คุณจิรายุ ทำภาพอย่างที่เห็นเนี่ยฮะฝั่งขวา พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนให้ตนมีสัมมาคารวะพอเจอผู้ใหญ่ต้องไหว้ไม่ไหว้อย่างเดียวคือเสาไฟฟ้า
ค่ะ
จริงๆคุณจิรายุก็อธิบายเยอะเลยนะฮะยืนยันเจตนารมณ์เดิมคือยังต่อสู้กับการปฏิวัติรัฐประหาร แก้ปัญหาประเทศแก้ไม่ได้พลิกฝ่ามือ ถ้าฝ่ายค้านอย่างพรรคก้าวไกลตั้งตนเป็นโฆษกผู้นำฝ่ายค้านตนก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่